อุ้ยวันนี้นึกอยากเดินแบบเนาะ วันนี้ลองใส่เสื้อ summer ดู summer summer ลองดู นึกสนุกก็เอาหาเสื้อเก่าๆขึ้นมาใส่ค่ะ บางวันก็ไม่อยากออกกำลังกาย บางวันก็อยาก แต่งตัวเดินรอบบ้าน <laughs> แต่งตัวเดินรอบบ้าน เอาเสื้อเก่าๆขึ้นมาใส่ โอ้ย สมัยก่อนก็ยัง ตัวเล็กสมัยนี้มันก็ยังตัวใหญ่แท้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไม่มีอะไรทำ ยุคโควิด แต่งตัวสวยๆก็ทำงานบ้านไปค่ะ ถ้าไม่มีอะไรทำก็ให้กดไลค์กดแชร์ ชีวิตเนาะค่ะเนาะ รอเช้ารอเย็นนับทุกวัน อยากให้โควิดหายไป เร็วๆ อยากกลับบ้าน อยากไปกิน อยากไปเก็บผักหวาน แกงใส่หน่อไม้เห็นไหม แกงใส่ไข่มดแดงน้ำมันนะ เนาะ ชอบมาก ชอบ ชอบอาหารอีสานค่ะ ลวกผักป่นปลาตำแจ่ว ทุกเมนูของโปรดค่ะ โดยเฉพาะเมนูปลาค่ะ ชอบปลาเพราะว่า ยิ่งเราแก่ตัวมาเนี่ย ปีหน้าปีฮื้อก็สิหกสิบพันตัวนี่ ปีหน้าก็ห้าสิบเก้าแล้วนี่ เดือนสิงหาปีนี้แหละห้าสิบเก้า อู้ย จะเป็นเฒ่าไว้เนาะ นึกถึงสมัยเด็กๆ แก่เร็ว จนแก่แล้ว แก่แล้วจนเกษียณถึงจะอยากกลับบ้าน เนาะค่ะเนาะ แต่พอเฒ่าก็บ่อยากกลับบ้าน โอ้ย ก็ตาม กลับไปก็อยากไปขึ้นฮอดบ้าน กลับไปก็ไปอยู่แบบม่อๆแม่ๆอยู่ ตามสภาพใดก็ไปอยู่ จะไป คิดถึงบ้านสวนนะคะ อืม อยากกลับ แต่บ้านเรามันอากาศร้อน ไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะ อากาศร้อน แต่ช่วงนี้ฝนตก ฝนตก ผักหวานออก ก็ไปเก็บผักหวาน บ้านเราก็มีหลายสิ่งหลายอย่าง จะอยู่ที่ไหนถ้าเราไม่ ถ้าเราหาอะไรทำถ้าเราไม่ขี้เกียจเราก็เยอะแยะในการทำนะคะ เมื่อก่อนเป็นชุดเสร็จนะนี่ตัดไป ป้าเสื้อผ้าเก่าๆอยู่จะใส่ได้หรือเปล่าเนาะนี่ก็เลย ก็คับอยู่นิดๆค่ะ ก็เลยเอามาลองออกมาลอง แล้วก็เก็บ เก็บเสื้อผ้าใส่ถุงไปให้ ไปแจก คนทั่วไปไปแจกพรรคพวกเพื่อนๆค่ะ ยังเฮ็ดจังใดเนาะจังใด ผมยาว บ่ดูค่ะ เห็นบ่งอกทุกเส้น งอกทุกเส้น ก็เลยอยากมาเดินแบบชุด ทำงานบ้านแล้ว ตอนแรกก็ลาออกจากงานค่ะ พนักงานความความสะอาดลาออกจากงานก็ไม่ได้กลับ ก็มาเจอโควิดรอบสอง จากมันยังดอกค่ะ ก็จะสู้ๆไปจนกว่าโควิด จะหายนะคะ นะคะ ชีวิตคนเรามันก็ต้องดิ้นรนปนเปไปค่ะ จะอยู่เมืองนอกหรืออยู่ไทยอ๋อชีวิตมัน เหมือนกันหมดค่ะเหมือนกันหมด เราต้องปรับไปได้ทุกสถานการณ์นะคะ อันนี้ถุงเครื่องสำอางมีถุงใหญ่ด้วย สถานการณ์หนึ่ง จะอยู่บ้านเรานะคะฝรั่งก็คน ฝรั่งก็เหมือนบ้านเรานี่แหละก็มีคนรวยคนจนแต่ว่าสภาพบ้านเขาเขาก็คนจนเขาก็ไม่ให้ไปนอน ไม่ได้เขาจัดระเบียบดีเยี่ยมสะอาด เขาไม่ให้คนจน คน เราก็เลยยังมาบางครั้งอย่างเราไม่รู้ว่าคนจนคนรวยแต่เขาจัดระเบียบ เขาไม่ให้เป็น เรี่ยราดขอทานเหมือนตามถนนเหมือนบ้านเราค่ะ ดูผมยาวแล้ว ก็ตัดค่ะเวลาจะ ตัดปลายก็หยิบปลายขึ้นมาแล้วก็หนีบหนีบหนีบ ที่ตัดผมนะคะ อยู่เมืองนอกอยู่บ้านเรามันก็อิสระเยอะค่ะของกินบ้านเรามันเยอะที่นี่มัน มันระบบ ระบบเขาดีแต่ว่าเราก็ต้องทำ ตาม ระบบเขา ระบบดีแต่ว่าค่าใช้จ่ายเราก็ต้องเสีย ภาษีภาษีตอนนี้ก็ <laughs> พูดแล้วก็กำลังนั่งทำ <laughs> นั่งทำในห้อง ทำงานนะ ภาษี สองคนสามีภรรยาเสียภาษีเยอะ เสียภาษีแพงถ้าเรา ยิ่งบางคนทำงานพร้อมกัน มันก็ยิ่งแพงค่ะภาษีในเมือง ในประเทศนอกทุกประเทศค่ะภาษี ไม่เหมือนบ้านเราเราเสียถูกต้อง เราก็ได้รับสิทธิเวลาเกษียณเราก็ได้ รับสิทธิตามความถูกต้องแล้วถ้าเราทำอะไรถูกต้องทุกอย่างมันก็ถูกต้องหมดค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ ถึงเราจะไม่ รวยล้นฟ้าถ้าเราทำถูกต้องเราก็ สบายใจในการดำรงชีวิตนะคะ นะคะอุ้ยตายแล้วอะไร เดี๋ยวจะทำ ออมเล็ตค่ะตีออมเล็ต จะทำออมเล็ตให้คุณสามีก่อน บางครั้งแกบางบางครั้ง แกก็อยากว่าอยากกินอาหารเช้าไข่คนบางทีก็ทำออมเล็ตให้ บางทีแกก็เช้าเช้าก็ไม่อยาก สองคนตายายไม่ได้อ่า perfect Frühstück นะคะทำง่ายๆกาแฟแล้วก็ จบ บางครอบครัวเขามีเขามีลูกมีเต้าเนาะเขาก็ต้องมาเตรียม อาหารเช้า เยอะแยะมากมายแต่นี่เราทำง่ายๆบางที สมัยก่อนทำงานดื่มกาแฟเข้าไปเลยค่ะ นะคะ คลิปนี้อู้ยแล้วก็ Vivi ก็ชอบกินดื่มนมใส่ดื่มโอวัลตินใส่นม ออกกำลังกายดื่มนมโอวัลตินแล้วก็ กินผลไม้ดูสิอันนี้มีสามตัวตัวใหญ่แล้วก็ตัวเล็ก ถาดใส่ผลไม้ค่ะซื้อมาจากหัวหิน นี่กีวีสุดยอด กีวีสุดยอดวิตามิน นะคะ ไม่ต้องไปซื้อ กินถ้าเราต้อง ร่างกายเราต้องการวิตามินซีบำรุง คาร์โบไฮเดรตบางคนก็กินไข่กับสลัด ไข่กับสลัดพอนะคะ เราต้องรู้จักการดำรงชีวิตนะคะอุ้ยน่ารักเนาะกว่า อันนี้ ไอ้ฝีมือของ อ่าฝีมือไอ้แม่บ้าน ปีมีในคนใน กรมราชทัณฑ์เขาจะนั่งสานเขาก็สอนให้ทำงานฝีมือนะคะไปพอดีไปเจอเรืออยู่สาม มีตัวใหญ่ๆมีตัวเล็กตัวใหญ่เป็นถาดใส่ ผลไม้จะใส่อะไรก็ได้ Vivi ก็เลยซื้อมาที่หัวหินค่ะ ไปอยู่หัวหินสิบวันไม่รู้จะไปไหน ก็เที่ยวนู่นเที่ยวนั่น ว่า สามีชอบทะเลเราไม่ชอบทะเลเนาะ พออยู่ที่ไหนก็ร้อนไปทุกที่ตรงไหนก็ไปหมดแล้วค่ะตอนนี้แก่ก็จะไปนั่ง ทำบ้านสวนปลูกพริกปลูกหญ้าบ่ต้องไปซื้อค่ะ เงินเกษียณเงินเดือนก็เก็บไว้เลี้ยงชีพซั่นล่ะ เนาะอืมไปเก็บลูกเก็บเต้าเก็บ ถ้าเรารู้จักพอเพียงชีวิต เรารู้จักตั้งเป้าหมายชีวิตชีวิตเราก็ ไม่ ล้มเหลวจัดสรรปันส่วนนะคะ ทำบัญชีชีวิต บัญชีรายรับรายจ่ายนะคะก็จบบัญชีเนาะค่ะ ปวช ปวส ไม่มีเงินเรียน ก็ถึงได้ดัน ดิ้นรนขนขวายให้ลูกเรียนจบปริญญาจะได้อ่านออกเขียนได้ เราสมัยก่อนเราคนจน โอ้ยพ่อแม่พี่น้องบ่ได้เรียน อันนี้เรียนแล้ว เรียนเพื่อว่าให้เราได้ อ่านออกเขียนได้ช่วยเหลือตัวเองได้ก็พอแล้วค่ะ ภูมิใจในชีวิตแล้วค่ะ ไม่ได้ไปบังเบียดใครนะคะ เราทำดีคิดดีผลบุญบารมีก็ส่งให้เรา ไปถึงลูกหลานแล้วค่ะ กินกีวีไหม ชอบ ปอกกีวีแล้วก็ใส่นมใส่เมียเคิลมุสลีใส่อาหารใส่นม หรือกินสดๆก็วิตามินล้วนๆกินส้ม ชอบคลิปนี้ก็ไลค์กดแชร์ให้วิหน่อยนะคะ